รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะขอสอบถามหน่อยนะคะเรามาจากรายการ Health Club วันนี้เราจะมาขอสอบถามว่าปกติเวลามาเรียนใช้รถหรือเดินมาเรียนคะ
เดินมาเรียนค่ะ เพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพเราด้วยค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัว
เยี่ยมยอดเลยค่ะ ขอสามคำสำหรับการเดินค่ะ
น่องขาเรียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรามาจากรายการ Health Club นะคะ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ว่าปกติเนี่ยเวลามาเรียนเนี่ยเดินหรือว่าใช้รถคะ
ใช้รถครับ
ทำไมถึงใช้รถอะคะ
พี่คิดว่า การใช้รถนี่มันสะดวกสบายครับ เราเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกครับ ยิ่ง อาคารเรียนมันไกลกันด้วยครับ ใช้รถสะดวกกว่า
ขอสามคำสำหรับการเดินด้วยค่ะ
เดินทำไมครับ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะตามหาบุคคลท่านต่อไปในการที่สัมภาษณ์นะครับเอ้ยเดี๋ยวเราเห็น
รุ่นพี่ของหนูค่ะ
กลุ่มหนึ่งครับ เราจะเข้าแทรกแซงเพื่อที่จะมาถามคำถามนะครับพี่สวัสดีครับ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  พี่ทำตัวเหมือนเตรียมมาเลยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาถามพี่ๆนะครับว่าระหว่างเดินกับใช้รถอันไหนดีกว่ากันครับ ในความคิดของพวกพี่ๆ
พี่ก็คิดว่าการเดินน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าระยะทางในมอก็ไม่ได้ไกลมาก การที่เราเดินจะทำให้เราแบบออกกำลังกายไปด้วยทำให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่นะคะพี่ก็คิดว่าเดินค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ไกลกันมากนะคะ ระหว่างคณะกับคณะแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยค่ะ
พี่นะคะพี่ก็คิดว่าเราใช้รถดีกว่าค่ะเพราะว่า เวลาเราทำเร็วอะไรใช่ไหมคะเราจะได้แบบประหยัดเวลาด้วยเร็วๆด้วยไม่ต้องแบบ
ตื่นสายได้ด้วย
ช้าอะไรอย่างเงี้ยตื่นสายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอสามคำสำหรับการเดินด้วยค่ะ
เดิน
สิมึง
สถานที่ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์กันที่ BSC กันค่ะ มาเลยค่ะ นิดนึงนะคะ เรามาจากรายการ Health Club ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามอาจารย์ว่า อาจารย์คิดว่าเดินกับใช้รถไหนดีกว่ากันคะ
อ๋อแน่นอนเดินมันก็ดีสำหรับสุขภาพนะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า <laughs> เราจะมีภารกิจเร่งด่วนหรือเปล่าที่จะต้องไปอะค่ะ
ค่ะ ขอสามคำสำหรับการเดินด้วยค่ะอาจารย์
ดีกับสุขภาพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราก็มาเดินรณรงค์นะครับกับโครงการ Healthy ที่มีชื่อว่า
Walk for Earth for me ค่ะ
เดินเพื่อโลกเพื่อเราและก็เพื่อสุขภาพของคนในมอครับ
ชาวมอ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนนะคะ 3 4
ขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านาอาขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านาอา คนไทยเป็นอะไรกันนะนั่งแช่โซฟาไม่ลุกไปไหน จะเอาอะไรใช้แต่นิ้วชี้ทำเป็นปีปีไม่ดีรู้ไหม ข้าวของเครื่องใช้ คิดแค่แต่สบาย นั่งแช่ แพ้ ง่าย ร่างกายจะอ่อนแอ ขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมา มามามาขยับ ขยับขยับขยับ บันไดขึ้นไปอย่าท้อ ไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียว มาออกกำลังลุกนั่งสักเดียว ให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียว นั่งอยู่เฉยเฉยยกมือยกไม้ก็ดี ออกแรงหน่อยสิ ขอเชิญมาขยับกัน ขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมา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 ขยับ ขยับขยับขยับ ขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านาอาขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านา
ค่ะ และตอนนี้เราจะอยู่ที่โรงช้างกันนะคะ เราจะเข้าไปรณรงค์ในโรงช้างกันนะคะ
ใช่ครับ กับโครงการที่มีชื่อว่า Walk for Earth for me ครับ
ค่ะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ
And down and up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Up and down and up and down. 1, 2, 3.
4 5 6 7 8.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จากการที่เราได้สำรวจความคิดเห็นของประชากรในมอนะคะ
ครับผม
ประชากรในมอมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะพี่เน็ก
ประชากรในมอนะครับมีความคิดเห็นว่าการเดินเนี่ยดีกว่าการใช้รถนะครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีประชากรบางส่วนที่คิดว่าการใช้รถดีกว่าการเดิน ด้วยเหตุผลบางประการเช่นเรื่องของเวลา
ใช่ครับ
และก็ความสะดวกสบายนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้นะครับพวกเรา ได้จัดตั้งโครงการนะครับก็คือ Walk for Earth for me นะครับเพื่อ
ใช่ค่ะ
ที่จะทำให้ปลุกจิตสำนึกของคนในประเทศมอนะครับ
อืมค่ะ
ได้มีจิตสำนึกในการเดินมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการเดินเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ต่อใครครับ นอกจากตัวเราเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังทำให้มลพิษทางอากาศเนี่ยลดน้อยลงทำให้ร่างกายเราที่ว่าจากที่ไม่แข็งแรงก็แข็งแรงขึ้นมาค่ะ
ใช่ครับ ยังไงก็ขอให้คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการปลุกจิตสำนึกของทุกคนในประเทศมอนะครับ ให้หันมาเดินกันมากขึ้นครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนครับผมครับนายพานุมาตรอ่อนมาก
ดิฉันนายนเรศลังวิเลนค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าฟ้านั้นคิดอะไรไม่ส่งใครมาให้ที เฝ้าแล้วรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคนหรือว่ามันเป็นที่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนต้องอ้างว้างคนเดียวต้องเหงาต้อง